เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที นายสมัครบุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วย
นายพานุเมธ พรหมสาขา ณ สกลนคร ผู้อำนวยการกองช่าง
นายอดุลโพรพัฒน์หัวหน้าฝ่ายเครื่องจักรกล นายวราวุฒิศรีจันดี หัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่กองช่างอบจอุดรธานี ลงพื้นที่เตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียน ในโครงการตามแนวพระราชดำริ ด้วยรักและห่วงใย โดยมีนายณัฐพลเรืองเศรษฐี ประธานสภาอบจอุดรธานี สมาชิกสภาอบจอุดรธานี นายพรศักดิ์จงไกรจักร นายอำเภอกู่แก้ว ผอ.โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน ผอ.โรงเรียนบ้านสงเปลือยดง 30 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและร่วมลงตรวจพื้นที่ โดยจุดแรก คณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบณโรงเรียนบ้านสงเปลือยดง 30 ตำบลเสอเพลอ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี จากนั้นจึงได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านค้อดอนแคน ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เพื่อตรวจสอบรายละเอียดและความพร้อมในพื้นที่เช่นเดียวกัน รองนายกอบจอุดรธานี ได้ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ อย่างถี่ถ้วน และเพื่อให้การเตรียมการเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมบูรณ์ที่สุด จึงได้สั่งการให้กองช่างอบจอุดรธานี เข้าดำเนินการตรวจสอบ และนำเครื่องจักรเข้าปรับปรุงพื้นที่โดยเร็ว เพื่อให้ทุกอย่างพร้อมสำหรับกำหนดการเสด็จในวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน 2568
สวัสดีครับ ผมสจก้องจักรพงษ์แสนคำครับ วันนี้เดินทางติดตามคณะผู้บริหารอบจอุดรธานีครับ โดยท่านสราวุธเพชรพนมพรมอบหมายท่านรองสมัครบุญปกครับนำทีมลงพื้นที่เพื่อทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนครับ ตอนนี้แก้ไขปัญหาถนนครับเนื่องจากน้ำท่วมขังตลอดครับนี่ครับเราทำ overlay ครับผมเพื่อให้ถนนยกสูงขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ครับผมให้กับชาวบ้านให้กับนักเรียนครับผมในการเดินทางมาโรงเรียนเพื่อความสะดวกครับ นี่คืออีกหนึ่งครับผมที่ท่านสราวุธเพชรพนมพรตระหนักถึงความสำคัญตั้งแต่เยาวชนประชาชน และพี่น้องทุกท่านครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรวจดูพื้นที่ก่อนที่ พระองค์จะเสด็จนะครับในเรื่องของถนนในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้มอบหมายภารกิจให้นะครับ วันนี้ผมมา ตรวจดูนะครับ ก็ดูเนื้องานทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งทางกองช่างของอบจก็จะได้นำเครื่องจักรนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือลงมาทำให้นะครับ ต้องขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้าฝ่ายจากกองช่างท่านผู้อำนวยการกองนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด วันนี้เราดูทุกเรื่องนะครับที่ เป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับ ความสะดวกสบายในการเดินทางหรือชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับในเขตนี้ท่านนายกป๊อบสราวุธเพชรพนมพรมีตัวแทนคือท่านประธานนะครับ ท่านผมเรียกสั้นๆสจกักนะครับ ให้ดูแลในเขตพื้นที่นี้ ในช่วงที่ผู้บริหารไม่ได้ลงมานะครับ